ไอ้ยมึงอะมานี่ดิ อะมานี่ดิ อะมานี่ดิ ไอ้ขี้โกงแล้วกู
ไอ้นี่ก็ต่อยกูจังเลย
จะต่อยให้เกาะมึงแตก เกาะแตกเอ้าอืมเออเออเอ้ยเอ้ยอะไรอะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  เฮ้ยพอดีกูไปเจอไอ้นี่มาว่ะ map ต่อยมวยว่ะ แบบภาพดูน่าเล่นมากเลยแล้วมันมีภาพหนึ่งแม่งแบบตัวละครแม่งโคตรเกเรเลย
ไหน ใจเกเรอะ
เออไอ้ภาพเนี้ย เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อนภาพแบบโอ้กรรมการนักมวยแบบว่าโอบกอดกัน
เป็น
มันชื่อ map ไอเนี่ย map มวยเบต้า ตอนนี้เราอยู่ในสนามมวยแล้วนายอยู่ไหน
กำลังเข้า จอยอยอ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยใครวะอันนี้น่าจะเป็นนักมวยหรือเปล่าเนี่ย นักมวยต่างประเทศ ไอ้นี่ห้องนี้คือเจ้าของเซิร์ฟเวอร์นี่เบียวนักมวยเหรอ อันนี้มีแบบโอ้มีโปสเตอร์มีป้ายโฆษณา <laughs> เอ้ป้ายโฆษณาแบบนักมวย เอ้ยมีอะไรเนี่ยมียิมด้วย
เฮ้ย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 
ยิม เฮ้ยออกกำลังกายเหรอออกกำลังกาย เอ๊ะเก็บ stat แต่ว่าโอ้เก็บ stat ความแข็งแกร่งเหรอต่อยมวยอ่ะ แสดงว่าเจ้าของแบบนี้นี่แบบว่าน่าจะแบบว่าเบียว
อ๋อ
เบียวมวยเหรอ
อ่า
เบียวนักมวยอย่างงี้
เออ
แบบพวก NBA อะไรเงี้ย
ปาเกียว
อะไรนะโตเกียว
มันมวยสากลไหมเหรอ ปาเกียว
อ๋อ
โตเกียวเลยเหรอจิ๋วเหรอ
เดี๋ยวนะนี่ต้องมานั่ง AFK ออกกำลังกายงี้เหรอเฮ้ยเราว่าเราไปต่อยกันเลยดีกว่าไหม
ค้าง
ต่อยกันเลยดีกว่า
ไปดิไป
นี่เลยนี่เอาเวทีแรกนี่เลยมาเอ็มมัน empty อยู่
อ่า
ไปดิมาไอ้น้อง
อ่าอ่า อ่า อ่า
เฮ้ยนี่
อ๋อ
อันนี้ศิษย์จากอาจารย์อะไรครับเนี่ย
ฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงิน
เยี่ยวขาว จิรดีครับฝ่ายแดงจากลำปางน้ำเงินคือนกฤทธิ์ปอผืนพืชครับจากสัตตอง มวยคนละทางครับแดงเป็นมวยถนัดขวาน้ำเงินซ้ายครับ
ยังไงครับ ยังไงครับสีน้ำเงินยังไงครับศิษย์หลวงปู่ทวด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ศิษย์หลวงปู่ทวดโดนแยบแล้ว
อุ้ย
บอกก่อนบอกก่อนบอก
กาดมึงจะแตกแล้วนะ แตกเรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยอย่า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  โอ้ยกูจะตายไม่ เฮ้ยเลื่อนเพิ่มเลื่อนเพิ่มเองเลื่อนเพิ่มเองเฮ้ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืมต่อยลำตัวแต่ว่าเรียกต่อยลำตัวเอ้ย ลำตัว อืมรอเปอร์ขึ้นนะแหม ไอ้ขี้โกง จะต่อยให้เกาะมึงแตก
ไอ้นี่ก็ต่อยกูจังเลย
เกาะแตกเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เกาะแตกไปซะ เฮ้ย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 เกมพลิก
เกมพลิกเผ็ดเลยเผ็ดเลยเกมพลิก
เกมพลิกเกมพลิก
เผ็ดเลยเอ้ยมันจะเพิ่มต่อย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 ก่อนต่อย
พลิกเลย
A few moments later.
แหมเก่งจริงนะเรื่องหมัดมวยเนี่ยเก่งจริงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกาดแตก เฮ้ยเฮ้ยการดีวะ
โอ้ย
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเรียบร้อย
แม่งเอ้ย
นับฮะ เฮียลองไปต่อยคนหนึ่งไหมเดี๋ยวผมยืนเชียร์ นี่นี่นี่เฮียตรงนี้ว่างเฮียนะเรา
ไหน
นี่เฮียเข้าเลยเฮียเนี่ยเนี่ยข้างหน้าดิเฮีย
มาดิมาดิเอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เออ เฮ้ยไหนดูดิ ไอ้เขียว
โอ้ฝ่ายเขียวนะนายเขียว
เอาละครับฝ่ายแดงตอนนี้ต่อยเข้าไปแล้วครับโอ้โหโดนเจาะกาดฮะโดนเจาะกาดเข้าไป สีเขียวยังอยู่ดีฮะ เขียวกับแดงฮะตอนนี้ เอาละฮะเลือดเท่ากันแล้ว นี่นะครับดูชิงไหวชิงพริบ ชกเข้าไป ถือว่าสีแดงได้เปรียบฮะเอาละครับตอนนี้คลุกวงในจับ คัด เกาะแตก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 ใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้งเอาละเขียวเขียวนวบนวบนวบเรียบร้อย เกาะแตกเรียบร้อย นะ บล็อกบล็อกแดงบล็อกบล็อกเขียวซ้ำโอ้ยต่อย ไกลแล้วไกลแล้วโอ้ยแดงได้เปรียบนะครับเนี่ยเอาละเขียวดูเชิงเขียวดูเชิงแดงวิ่งวนแยบแยบหลอกแยบหลอก โยกซ้าย โอ้เอาแล้วเขารอเขารอ เออเอาเลือดเท่ากันแล้วครับตอนนี้สถานการณ์สูสีคู่ขี้นะฮะเอาแล้วเอา สีแดงยังได้เปรียบอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้สีแดงจะเจาะกาดเขียวครับเขียวรอจังหวะ เอาเจาะเข้าไปแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับโอ้ยตอนนี้สูสีนะฮะเอามาดูนะครับเป็นแดงพยายามดูเชิงมุมต่อยเข้าไปแล้วฮะ ซ้ายครับซ้าย เอาแล้วสีเขียวนะเสียเปรียบนะครับตอนนี้ เขียวรอดูจังหวะอย่างเดียวเนี่ยแดงพยายามตอดอุ้ย เกียนติหรือเปล่าฮะ โอ้เอาแล้วแดงเขียวอุ้ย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 พลิกหรือเปล่าฮะพลิกอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยแดงชนะ อ๋อจบด้วยหมัดฮุกขวาฮะเมื่อกี้
นะครับจังหวะนี้นะครับผมฝ่ายเขียวกับฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายเขียวศิษย์หลวงปู่เข็มนะครับส่วนฝ่ายสีน้ำเงินครับหลวงปู่ทวดส่งเข้าชิงนะครับจากค่ายสอศิษย์หลวงปู่ทวดโอเคตอนนี้ตอนนี้ทั้งคู่ต่อยกันอย่างดุเดือดนะครับ ฝ่ายรู้สึกว่าฝ่ายเขียวจะเป็นฝ่ายบุกนะฮะตอนนี้
มึงไม่บล็อกบ้างเหรอ
จังหวะนี้กลับมาเป็นฝ่ายน้ำเงินแล้วนะครับฝ่ายน้ำเงินคุมเกมฮะยังไงครับ นะครับตอนนี้ฝ่ายเขียวตั้งการ์ดตั้งรับโอ้ตอนนี้สลับมาเป็นฝ่ายเขียวอ้าวโอ้ทำไมมันน็อกไวจังอะ
เรียบร้อ ย
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
มันไก่มันไก่
ฮะ
มันไก่เนาะ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
แรก ไม่บล็อกเลยอ่ะ
อ๋อ
พี่แกไม่บล็อกเลยอ่ะ
ยกที่ 2โอ้โหตอนนี้ฝ่ายเขียวลุกหนักมากยังไงครับยังไงโอ้ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินค่อยๆถอยฮะค่อยๆถอย ถอยแล้วโต้กลับมาโอ้โหโต้กลับด้วยหมัดฮุกนะครับผมโอ้โหล้มไปแล้วน็อกง่ายจังเลยครับผมคนนี้ศิษย์หลวงปู่เข็มนะฮะต่อมายกที่3นะครับโอ้โหโอ้โหต่างคนต่างลุกนะต่างคนต่างลุกนะครับยังไงครับ ดูครับใครจะล้มครับโอ้โหสีเขียวไม่ไหวแล้วครับสีเขียวหลวงปู่เข็มช่วยด้วยครับโอ้ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปล้มไปแล้วนะฮะรู้สึกว่าหลวงศิษย์หลวงปู่ทวดนี่ หมัดหนักจริงๆนะฮะบอกไว้เลยนะครับผมใครที่จะเจอเขานี่บอกเลยครับผมต้องคิดให้ดีนะครับคิดให้ดีนะครับ เอ้ยมาแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย มาเอ้ยมาแล้วเว้ย มวยเหลี่ยมนะฮะ
<laughs>
มวยเหลี่ยมในกรงนะครับยกที่2คู่ที่ 2 นะฮะไม่ใช่ยกที่2คู่ที่2เอ้ยเอาหลวงปู่เขียวเอง
ตัวซ้ายเฮีย อุ้ย
หลวงปู่เขียวนี่เขามั่นมากนะเขามั่นอุ้ยอุ้ยท่ากันเขาโคตรเท่เลย
ดักว่ะ
แยบแล้วบล็อก แยบแล้วบล็อก แยบแล้วบล็อกเฮ้ยยังไงเนี่ยเขาบุกอย่างเดียวเขาไม่บล็อกเลยเฮ้ยเขาใช้เขาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้ขี้โกง ทำไมมึงทำอย่างนี้เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้นี่มันเหลี่ยมนี่ว่ะเฮ้ยต่อยก่อนต่อยแม่งเอ้าเอาหลวงปู่ดำไปแล้วล่วงไปแล้วหลวงปู่ดำเอ้าเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย มันหันหลังไม่ได้อะเอา
มึงทำเพื่อนกูมึงทำเพื่อนกูมึงลุมเพื่อนกูเหรอมึงลุมเพื่อนกูเหรอ
โกเจาะกาดเลยกูเจาะกาดเลยเดี๋ยวมึงลุยต่อเลยเพื่อนกูเจาะกาดแม่งแล้วไอ้เลว
นี่ มา เลย
ต่อยซะ
แม่งเหลี่ยมจัด
ขี้โกง กูต่อยมึงเนี่ยแหละ
เอาลุมเอ้ยมันลุมเฮ้ย มาดินี่หลวงปู่ดำมานี่มา ปู่องค์ดำมา
อืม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 เรียบร้อย
อ๋อลุมกลับดิลุมกลับลุมกลับ
อืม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 อุ้ยอุ้ยต่อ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 ย
โอ้ ยเหนื่อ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 ย ทีเดียว
อืมเรียบร้อย
อ้าวสลบไปแล้วนะครับหลวงปู่ดำ ศึกชิงแชมป์นะจังหวะนี้นะครับผมระหว่างหลวงปู่เข็มและแชมป์
อันนี้แชมป์ของจริงว่ะ อันนี้แชมป์จริง
นวมทองนะครับศิษย์หลวงปู่นวมทองนะ จังหวะนี้
เฮ้ยมันโยกไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอือหือ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเป็นงานอยู่เป็นงานอยู่ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยแม่งส่งก็เป็นแชมป์ว่ะ เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยอ่ะ
มึงมึง มึง
อันนี้คือศิษย์หลวงปู่ทวดนะฮะ หลวงปู่ทวดช่วยด้วย
ไม่ได้จริงๆว่ะไม่แม่งแชมป์จริง
โอ้ตอนนี้ เลือดเหลือ 30แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ของจริงครับอันนี้ของจริงนะเมื่อกี้ของปลอมนะอันนี้ของจริงโอ้ยังไงครับโอ้
แม่งแชมป์จริง ไอ้แม่งแชมป์จริง เออน็อกเลย
โอ้ยแม่งแชมป์จริงว่ะเฮ้ย
ไอ้แชมป์จริงมีแชมป์จริงเอ้ยนี่ยังเร็วไป10 ปีอ่ะอุ้ย
อุ้ยโอ้แม่งมาเปิดเลยเปิดไวมาก
ทะลุกาดว่ะ
มัน ไม่เป็นไรเลยอ่ะ มันต่อยมึงแรงมาก
ใช่ต่อยกูแรงมาก กูเจาะได้นิดเดียวเองเนี่ยได้8เองไม่รู้แต่กูเนี่ยมึงเห็นกูไหมเนี่ย
เห็นอยู่เนี่ย
เจ็บชีพหายเลย
มองอยู่เนี่ย เออมันต่อยมึงแรงมากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเข้าทุกดอก
โอ้ โหเจออติเข้าไปแย็บคางเข้าให้ครับเสยคางเข้าให้นะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้โหหลวงปู่นวมทองนะ
เอยอันนี้ดีแชมป์จริง โอ้ยต้องยอมเขาอ่ะ
แชมป์ของจริงนะครับผม
นี่มันอาจจะไอดี item หรือเปล่า
เนี่ยมันเนี่ยลดทีละหนึ่งเองอ่ะมันโดนลดทีละหนึ่งเองอ่ะ
แต่เชิงได้ เชิงได้ เชิงมันได้
ไม่ใช่ว่ามันเป็นเจ้าของเซิร์ฟหรือเปล่า
กูต่อยตั้งนานกว่าจะทะลุเกาะมัน ไม่รู้อ่ะเนี่ยกว่าจะทะลุเกาะมันคือกูเนี่ย
โอ้โอ้แม่งรัวใส่แล้วแม่งรัว โอ้เอียมงกุฎไปอยู่ที่มันแล้วเนี่ย
อ่ะยอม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 มึงเอาไปเลยไอยอันนี้โหดจริงโหดจริงโหดจริง
เออ
กูไม่ต่อย
เอา <laughs> ไม่เข็ดใช่ไหมฮะ
กูรอดูเลย กูรอดูเลย
ไม่เข็ด อ๋อพอคนนี้เขาอยากลองของฮะคนนี้นะครับ
เอาเลยมึงเอาเลยเดี๋ยวมึงรู้
โอ้ถ้าล้มแชมป์ได้นี่คือกูเติมบอกให้เลย นะครับโอ้โหไอ้
โคตรเชิงโคตรเชิง
ต่างคนต่างเชิง
เนี่ยมันต่อยสามหมัดคือแบบเลือดจะหมดแล้วอะ
เออ โอ้แหมมีเต้นโชว์ด้วย
โกงไปไหน โกงเกิน
เออได้ไงอ่ะได้ไงอ่ะโอ้โหแหมมีกดอีโมด
เนี่ยเลือดแม่งเต็มอีกแล้วเนี่ย
เออ คือเอาง่ายมันถึกมากอ่ะแม่งแค่สะกิดมันแค่ทีละหนึ่งเองหมัดละหนึ่งอะ
ว่าอันนี้น่าจะโกง stat ไหม หมายถึงว่าแบบ มันโหดเกินไปแล้วอะมันไม่ใช่แบบคนทั่วไปต่อยอะ
เออก็ไม่รู้ว่ามันคือมันอันนี้ก็ไม่ได้รู้นะอันนี้ก็คือแบบเออเขาเรียกว่าอะไรตั้งข้อสันนิษฐานนะฮะคุณหนุ่ม
อธิษฐาน อ่า
นะ
อ่า
ก็ไม่แน่ใจว่าเออเขาใช้โกง
นมทองอยู่ไหนวะเนี่ย
stat โปรแกรมโกงอะไรหรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะหรือเขาอาจจะไปแบบฟิตเนสออกกำลังกายเพิ่ม stat ให้ตัวเองก็ได้ใครจะไปรู้นะครับก็ให้ความเป็นธรรมแก่เขาด้วย
โหนี่ของแท้นะบอกเลย
นะครับก็รอให้เขามาชี้แจง <laughs> นะ
เขาจะมาช่องเราแล้ว เฮ้ยแล้วเขาไปซื้อนวมทองที่ไหนวะ
อันนี้ขำๆอันนี้ขำๆนะฮะท่านผู้ชม
ไม่มีขายนะ
อย่าดราม่านะฮะเออก็นั่นน่ะสิ
อย่ามาม่านะฮะเดี๋ยวผมจะควิกแห่
เออ เอาอีกแล้วนะครับผมหาเรื่องเขาไปทั่วเลยครับผมแต่พอได้แชมป์นี่หาเรื่องเขาไปทั่วเลยนะฮะจังหวะนี้นะครับท้าต่อยอ้าวนี่ก็ต่อยกูทำไมเนี่ยเฮ้ย
อ่า เบคอน เบคอนมา
นะครับ หลวงปู่มั่นมาครับรอบนี้หลวงปู่ทวดสู้กับหลวงปู่มั่น
โอ้ยมึงจะมาทุกคนเลยหรือไง
<laughs>
ยกมาทุกสำนักเลยว่างั้น
โอ้โหจังหวะนี้นะครับ หลวงปู่มั่นไม่ไหวแล้วนะครับตั้งการ์ดก่อน
เจอกูตอดกาดเจอกูตอดกาดเรียบร้อยอุ้ยเหี้ย
โอ้โหหลวงปู่มั่นไม่ไหวแล้วหลวงปู่มั่นเป๋แล้วครับเป๋แล้วจังหวะนี้ โอ้เดือดมากครับเดือดครับอีกหมัดหนึ่งอีกหมัดหนึ่งยังไง ยังไงอุ้ย
เรียบร้อย
หลวงปู่มั่นกะสวนนะครับแต่เจอ
นอนหลุมไหมน้อง
หมัดอัปเปอร์คัตเข้าไปนะครับของหลวงปู่ทวด
นอนหลุมนอนหลุมไหมน้อง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลวงปู่ทวดใจเย็นครับใจเย็นครับ อ่อนข้อให้เขาหน่อยครับใจเย็นนะโอ้โหนี่ก็ต่อยทะลุเวทีไปแล้วนะโอ้โห
อืม ไปกูเหรอ ไอ้เปรี้ยวเปล่าไอ้น้องเปรี้ยวเปล่านั่นแน่เปรี้ยวตอดกาดเลย
คนมันเปรี้ยวปากนะเปรี้ยวปากนะ เปรี้ยวปากอยากปากแตกนะ
ตอดกาดเลย
โอ้ เดี๋ยวหลวงปู่ทวดใจเย็นนะหลวงปู่ทวดให้โอกาสเขาหน่อยครับ
ตอดกาดเลย ดูกาดกูด้วยจะหลบ
หลวงปู่มั่นไม่ไหวแล้วครับ กาดแตกมาแล้วตอนนี้ โอ้โหหลวงปู่มั่นเซแล้วครับเซ โซซัสโซเซยังไง
ตอดกาดกูตอดกาด
หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดศิษย์หลวงปู่ทวดไม่ออมมือเลย
เรียบร้อย
ไม่ออมมือเลยโอ้โหเอ้า โอ้โห แม่งเอ้ย
กูตอดกาด
นะครับเพื่อเงินครับเพื่อนวมสีทองนะฮะ
ไขว่คว้าล่านวมสีทอง
โอเคฮะก็นะครับหลวงปู่ทวดผู้นี้นะครับผมจะล้มมวยจนได้นวมทองได้หรือไม่นะครับจะต้องน็อกอีกกี่
ต่อยมวย
<laughs> จะต้องน็อกอีกกี่ทีนะครับถึงจะได้นวมทองนะครับเพราะว่านวมทองนี้นะครับมันต้องสุ่มนะครับผมไม่ใช่ว่าซื้อครั้งเดียวเราได้เลยนะก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับศิษย์หลวงปู่ทวดนักสู้นะครับผมในครั้งต่อไปเนี่ยเขาจะได้นวมทองแล้วหรือไม่นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า
เจอมวยนอกสนาม
เอานี่มวยนอกเวทีนะ <laughs> มวยอันนี้ส่วนตัวแล้วอันนี้ส่วนตัว
นอกสนาม เพื่อนกู ไอ้เพื่อนกู
ลุมแม่งเลยลุมแม่งลุมเอา
ปล่อยเพื่อน เอาล่วงไปแล้ว เรียบร้อย ไป ปิดคลิป